วัดพระปรางค์มุนี จังหวัดสิงห์บุรีครับ พระนอนองค์ยาวเลย โยนเหรียญเสียงทายองค์พระนอน วัดร่มรื่นดีนะครับ มีสระน้ำท้ายวัดด้วย มีบ่อน้ำทิพย์ อันนี้เป็น อะไรเนาะ ไหว้หลวงพ่อ เย็นหลวงพ่อนาคหลวงพ่อขาวครับ เข้ามากราบไหว้สักการะ ออกมาอธิษฐานจิตครับ หลวงพ่อเย็นหลวงพ่อนาคหลวงพ่อขาว เรียบร้อยครับกราบไหว้สักการะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดู ตรงนี้มี ศิวลึง มีกรมหลวงชุมพรครับ มองออกไปหน้า ข้างนอก มีสระน้ำ นี้เป็นต้น โพใหญ่ ต้นโพใหญ่ นักสัตว์ตามวันเกิด ตามปีเกิดไม่ใช่ตามวันเกิด มองจากข้างนอกถนนติดถนนพหลโยธินนะครับถนนสายเอเชีย วัดพระนอนองค์ใหญ่นะครับ วัดพระปรางค์มุนีจังหวัดสิงห์บุรี เมื่อกี้ที่เราไปมาคือวิหารหลวงพ่อเย็นหลวงพ่อนาคหลวงพ่อขาว ขอพรเรียบร้อยแล้ว ติดถนน สายเอเชียนะครับ ว่างเว้นกลับเข้ามากราบไหว้ได้ครับ ขอบคุณครับ